อรุณสวัสดิ์ครับกับความมืดมืดนิดนิดหกโมงนิดนิดเหมือนเคยวันนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะมาแชร์นะครับขอตั้งชื่อเรื่องก่อนว่าครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีที่มีเรื่องราว เป็นเรื่องส่วนตัวอยากจะมาแชร์ นิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ แรงบันดาลใจแน่นอนที่บอกว่าครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีก็คือเดี๋ยวขอดูฟ้านิดนึงก็อยากให้ทุกคนเห็นฟ้า แดงๆ สวยงามนะครับ ทุกที่ สวยงามได้ถ้าเรารู้จักมองโอเคกลับมาใหม่ วันนี้เป็นวันครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของการแต่งงานของ ผม นะครับของการมีชีวิตครอบครัวเป็นของตัวเอง วันนี้ ห้าสิบสาม ปีแต่งงานมา ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับก็แต่งตอนอายุ สามสิบสอง ประมาณนั้น ก็นี่ก็ผ่านมาครึ่งค่อนชีวิต ก็มีเรื่องราวอยากจะมาแชร์นะครับขอแบ่งเป็นสาม part สั้นๆ แบบรวบๆอันนี้เป็น feeling ล้วนๆนะครับ ของ ยี่สิบเอ็ด ปีในครอบครัวไม่ใช่ว่าย้อนกลับไปก่อนอายุ สามสิบสอง ที่ก่อนแต่งงานนะจะเอาตั้งแต่ สามสิบสอง มาถึงปัจจุบัน ว่ามีความเปลี่ยนแปลง มีความชีวิตอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มแบ่งสาม part ก็คือครอบครัว การงานแล้วก็สังคมนะเริ่มจากครอบครัวในการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แต่งงานมา ก็คือพูดเรื่องเศร้านิดนึงแล้วกัน ในระหว่างทาง ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย คนสำคัญมีการเสียชีวิตไปหลายคนคนแรกน่าจะเป็นคุณแม่ เสียชีวิตไปแล้ว สิบแปด ปีนะครับคนต่อมาก็ เป็นคุณพ่อแท้ๆซึ่งความสัมพันธ์เราอาจจะน้อยกว่าจะมาเจอเขาก็ประถมแล้วคือรู้เรื่องนะฮะแล้วก็ในตลอดระยะเวลาหลายสิบปีเนี้ยก็เจอเขาเอาเป็นว่านับครั้งได้แต่เขาก็มาเสียชีวิตไป แล้วประมาณสิบปี นะแล้วคนที่สามที่สำคัญมากๆอีกคนหนึ่งก็คือ คุณพ่อหรือป๊านะครับที่เลี้ยงดูเรามาตลอดให้ความรักคือพูดง่ายๆว่ารู้เรื่องก็เจอเขาเลี้ยงดู แล้วเขาก็มีความคลาสสิกมีสิ่งที่เราจดจำมาก พอสมควรเลยนะครับเป็นที่นับถือมากเขาก็เพิ่งเสียชีวิต ไปเมื่อปีกว่านี้เองนะอันนี้สำคัญมากก็ใกล้ผ่านมาก็ได้มีโอกาสอยู่กับเขามา ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ปีที่หลังจากแต่งงานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะกลับไปดูภาพเขาดูภาพคุณแม่ด้วยในวันแต่งงาน นะคงจะระลึกถึงเขา ต่อมาก็คือคุณยายทวดซึ่งเป็นทางฝั่งภรรยานะครับเป็นที่เคารพนับถือ คือไปหาท่านที่จังหวัดเลยตั้งแต่ก่อนแต่งงาน จนมาท่านเสียชีวิตไปเมื่อสามปีที่แล้ว ก็พูดง่ายๆสิริรวมเนี่ยก็ ยี่สิบ ปีต้องมีอ่ะที่ได้มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นวันปีใหม่ หรือวันสงกรานต์ที่เป็นวันสำคัญทาง ประเพณีไทยเราก็จะไปเยี่ยมท่านจนเคยชินอย่างที่บอกไปเยี่ยมท่านก่อน แต่งงานด้วยซ้ำไปนะครับ ก็รู้จักกันมาท่านก็เสียไปเมื่อสามปีที่แล้ว แล้วนี่แหละคือชีวิตครอบครัว ของการสูญเสียเราเรื่องนี้ก็เกือบหมดเวลานั่นคือความจดจำนะครับที่สิบเอ็ดปีส่วนชีวิตครอบครัวภายในก็มีเรื่องราวมากมายลูกชายโต จากเด็ก เล็กๆน่ารักมาเป็น เด็กโตเด็กโตมาเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นมาวันนี้ผู้ใหญ่แล้ว เขาอายุยี่สิบปีแล้วนะครับเขาผู้ใหญ่เขามีแฟน มีอะไรมากมายที่เราจะต้องแชร์กันไปเราต้องรักษาสุขภาพให้ดีกับเขาให้เรียกว่า support เรียกว่าพูดคุยปรึกษากันไปได้ยาวๆส่วนชีวิตรักแน่นอนของหนุ่มสาวมันมีเรื่องมากมายเอาสี่เรื่องใหญ่ๆปัญหากันหนึ่งคือเรื่องความสัมพันธ์หนุ่มสาว เรื่องเซ็กนั่นเองมีแน่นอนนะใน ยี่สิบเอ็ดปีที่ผ่านมาสองเรื่องเงิน เงินทองนะฮะ ไลฟ์สไตล์การใช้เงินที่แตกต่างกันก่อนจะมาแต่งงานนะมีปัญหากันพอสมควรแล้วก็มีความคิดที่แตกต่าง การกินไม่น่าเชื่อการกินอย่างที่ผมเคยพูดแล้วก็ยังมีปัญหาได้ แล้วก็มาความคิด บางทีมันไม่ได้บอกนะว่าไอ การอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีมันจะทำให้ความคิดตรงกันบางทีการอยู่กันใหม่ๆเนี่ยโดยไม่รู้จักกันเลยมีความคิดตรงกันได้เพราะต่างคนต่างยอม แต่เมื่อเวลามันทอดยาวไปมันเหมือนกับเรา มีความเป็นตัวเองมากขึ้นมีอีโก้มากขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจผมก็ต้องลดอีโก้ตัวนี้ลงให้ได้ลดให้น้อยที่สุดให้ได้ มันก็เกิดแนวความคิดที่แตกต่าง ก็ถกเถียงกันได้แต่เมื่อไหร่เราปรับปรุงกันได้อันนี้คือชีวิตคู่ เอาเรื่องชีวิตก็ยาวเดี๋ยวรวบเลยแล้วกันสั้นๆการงาน ก็คิดตอนแต่งงานเนี่ย สามสิบสองผมเปิดบริษัทมาได้สองปีเปิดตอนสามสิบก็พุ่ง รุ่งแรงเพราะมีความมั่นใจสูงก็มาแป๊กตอนอายุสามสิบห้ายอมรับเลยว่าแป๊กพอแป๊กตอนอายุสามสิบห้าก็ต้องเขาเรียกว่าไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านสิ่งที่เราไม่รู้จักเลยคือเครื่องกล นะครับเราก็ทำได้อีก ห้าถึงเจ็ด ปีแต่ระหว่าง ห้าถึงเจ็ด ปีนั้นนะเราก็ยังทำงานของเราอยู่จนรู้สึกว่ามันฟื้นฟื้นเราก็กลับมา ก็มาพุ่งรุ่งแรงอยู่จนซื้อนั่นซื้อนี่เหมือนกับ ชีวิตทั่วไปอ่ะทุกคนที่อยากจะได้บ้านได้รถได้นู่นได้นี่ซื้อจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราหมดสิ่งที่เราต้องการแล้วจริงๆอ่ะนี่คือ fulfill เต็มที่แล้วล่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราเคยทำแล้วพอเราไปเดินทางมาแล้วก็มาตกอีกนะพอตกอีกมันก็คือเป็นไปตามสภาพแวดล้อมเหมือนทุกคนนะจนวันนี้เราก็ทรง เรียกว่าทรง ไม่อยากจะพูดว่าทรุดหรือไม่ได้บอกว่าดีขึ้นนะครับแต่ทำให้เราเรียนรู้ว่าชีวิตเรา เป็นได้หลายอาชีพนอกจากที่ปรึกษาทางด้านสิ่งเครื่องกลที่เราไม่รู้จักแล้วเรายังเขียนหนังสือได้ เรายังเป็นนักวิ่งได้เรายังเป็นยูทูบเบอร์เป็น อินฟลูเอนเซอร์เป็นนักถ่ายรูปเป็น มากมายจริงๆถ้าคุณคิดจะทำนั่นก็คือสิ่งที่มันเดินผ่านมาในเรื่องการงานนะครับ โดดไปสังคมเลยจริงๆมีเรื่องเล่าอีกแต่ว่ามันวันนี้มันเริ่มยาวแล้วสังคมตั้งแต่ เอ็ม เอส เอ็น High Five แล้วก็มันมี Facebook Instagram YouTube อยู่นี้ก็บล็อก ผมก็ใช้ Blockdit ด้วยใช้ ไอ เอ็ม ในการถ่ายรูป แล้วก็เขียนหนังสือออนไลน์ iTech ปิ่นโตแต่ก่อนมี Ookbee ตอนนี้ปิดไปแล้วอะไรมากมายที่เราต้องเรียนรู้อยู่กับมัน ทุกอย่างดีเสมอนะฮะไม่ว่าตอนนี้ หรือที่ผ่านมา ขอบคุณกาลเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี ผมอยากจะถือคติว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอมันจะทำให้ชีวิตเรารู้สึกดีขึ้น ขอบคุณเวลา ขอบคุณสุขภาพ ที่เอื้อให้ ยังดีอยู่แล้วก็จะรักษาสุขภาพเขาต่อไป ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะอยู่นานแค่ไหน แต่อยากจะคาดหวังให้อยู่ทุกวัน อย่างมีความสุขครอบครัวด้วยทุกคน ขอให้ มีความสุขครับ